66 กับ 67 อันไหนดีกว่ากัน
อันนี้เป็นคำถามที่ไม่อยากตอบเลยเพราะว่าปี66น่าจะดีกว่าปี67เพราะว่าท่านยมจะพูดตลอดเลยว่า66เนี่ยเผาหลอก67เนี่ยเผาจริง
หมอปลายก่อนหน้านี้ได้ทำนายอะไรไว้ไหม
จริงก็พูดไว้หลายอย่างอยู่วันนั้นก็มีคนท้าเนาะไม่เห็นเกิดเลยสึนามิ ถ่ายรายการไปได้วันหนึ่งอีกวันหนึ่งมาเลย
อ่า
ปีหน้าเศรษฐกิจโลกล้มเลยเพราะฉะนั้นประเทศไทยไม่ต้องพูดว่าเป็นยังไงรอดูว่าช่วงกลางปีจะเปลี่ยนหรือจะไม่เปลี่ยน
อุ้ยแล้วพอเปลี่ยนแล้วเอาคำถามผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นไหม
พี่วันนี้พี่ไม่สบายอ่ะ พี่หาพิธีกรมาแทนอ่ะนอกนั้นทุกคนน่ะทีมงานเดิมอ่ะแล้วมันเปลี่ยนตรงไหน
หมอปลายครับในปี 67 เนี่ยฮะแน่นอนแหละเราเจอวิกฤตโควิดมาโอ้โหหลายปีเลยฮะ
ค่ะ
มันหมดหรือยังครับ
ตรงๆคือไม่หมดมันจะเป็นโรคเก่าโรคดึกดำบรรพ์เนี่ยกลับมาที่มันเกี่ยวกับสัตว์ปีกหนูอหิวามันจะมาผสมกันแล้วก็เหมือนโควิดถามว่าหนักไหมเป็นยาวกว่าตอนเป็นโควิด
ในปีหน้าปี 67 ครับประเทศไทยเราแย่เลยเดือนไหนสามารถบอกได้ไหมครับ
ระวังเยอะหน่อยก็คือ
เว้ย
กระดกเว้ย
สวัสดีครับผมชื่อพัฒครับรับบทเป็นบูรณพลในหนังเรื่องโฟร์คิงครับรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากเลยครับเพราะผมเคยเรียนช่างภูมิใจมากเลยครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ครับพอดีผมรู้จักกับผู้กำกับพุทธิพงษ์นาคทองอยู่แล้วครับเคยอยู่กลุ่มมอเตอร์ไซค์เดียวกันเลยชักชวนให้ลองมา casting ดูครับ เพราะ character ของผมอะครับดูเซอร์ มีหนวดมีเคราครับ ทำให้ผมเข้าถึงบทบาทได้มากขึ้นครับนี่แหละครับเฟิร์มเซรั่มที่ทำให้ผม casting ในหนังเรื่องโฟร์คิงผ่านครับ เป็นเด็กช่างกลมันต้องเท่ๆเข้มๆโหดๆครับ ในมุมอ่อนโยนของเด็กช่างไม่จำเป็นต้องโหดเสมอไปครับสอนให้คิดถึงอนาคตของตัวเองครับ ว่าถ้าเราทำอะไรไม่ดีมันจะส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้างให้คิดถึงพ่อแม่ครอบครัว ว่าเขาจะต้องเสียใจถ้าเราทำอะไรที่ไม่ดีครับให้ตั้งใจเรียนดีกว่าครับจะได้มีอนาคตที่ดีครับ
เจอนี่
และสำหรับน้องคนไหนนะครับที่สนใจ @FERM เข้าไป และส่งรูปตัวเองในชุดนักเรียนชุดนักศึกษาหรือช่างกลจะมีโปรพิเศษสำหรับน้องๆรออยู่นะครับอย่าลืมนะครับเฟิร์มเซรั่ม
สมัยนี้เด็กช่างก็ไม่ตีกันแล้วเว้ย
ใช่มีแต่รุ่นพี่รุ่นน้อง แล้วมีหนวดเขา firm ๆไว้จีบสาวก็พอ
เฟิร์มเว้ย
เฟรมเว้ย
สวัสดีนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับ ใน EP นี้อยู่ที่ร้านเที่ยวได้คาเฟ่แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็บุคคลท่านนี้เป็นคนที่ผมอยากสัมภาษณ์มากฮะ นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยหมอปลาย พรายกระซิบนั่นเอง สวัสดีครับหมอปลาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พอได้รู้จากน้องๆทีมงานว่าหมอปลายตอบตกลงว่าจะมาดีใจมากฮะ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้อาจจะมีหลายคำถาม
ค่ะ
นะฮะบางคำถามถ้าตอบไม่ได้ไม่เป็นไร
โอเค
บอกได้เลยเนาะ
ได้ค่ะค่ะ
นะฮะทีนี้หลายคนเห็นหมอปลายตามสื่อต่างๆ
อืม
ในการไปทำนายนู่นนี่นั่นดวงเมืองดวงประเทศ
ค่ะ อืม
นี่จะสิ้นปีละ
อืม
ปีหน้าจะปีใหม่แล้วนะฮะหมอปลายก่อนหน้านี้ได้ทำนายอะไรไว้ไหม
ค่ะ จริงๆก็พูดไว้หลายอย่างอยู่
อยากรู้เรื่องของภัยพิบัติก่อน
วันนั้นก็มีคนท้าเนาะไม่เห็นเกิดเลยสึนามิ ถ่ายรายการไม่ได้วันหนึ่งอีกวันหนึ่งมาเลย
ล่าสุดเนี่ยเหรอ
ล่าสุดนี่ใช่
ล่าสุดมีไปเมื่อไหร่ครับ
มีฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาเตือนแล้วว่า สึนามิค่อนข้างแรงให้ระวัง
แล้วพอทำนายไปปุ๊บก็มาเลย
วันนั้นเขาว่าหนู <laughs> เขาว่าหนูเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่าไหนอะท่านโยมบอกอะสึนามิไม่เห็นมาเลย
แล้วในประเทศไทยเราอะครับ
ในประเทศไทยเนี่ยรอยเลื่อนมาเยอะค่ะ
อืม
ปีนี้เยอะแล้วก็แผ่นดินไหวเยอะแต่ถามว่าคำว่าสึนามิที่จะซัดมาเหมือนปีนู้นเนี่ยไม่ขนาดนั้น
อืม ไม่มีอะไรหนัก
ใช่แล้วก็คำว่าเขื่อนแตกเนี่ยไม่ได้มีแต่ว่ามันมีการที่ร้าวจากรอยเลื่อน
อืม ถ้าฟังก็ไม่ได้มีอะไรหนักหนาสาหัสมาก
ก็ยังใช้ชีวิตกันอยู่ได้แต่ว่าหลังจากนี้โครงสร้างของตึกจะมีปัญหารอยเลื่อนเกิดปุ๊บเรื่องของการสร้าง
อืม
ทุกอย่าง
อืม อืม
เราไม่ได้สร้างมาเพื่อเตรียมแผ่นดินไหว
ไม่เหมือนญี่ปุ่น
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีเงินเปลี่ยนกันทั้งหมดเมื่อไหร่
ครับ มันจะถึงขั้นขนาดเหมือนญี่ปุ่นไหมฮะที่เกิดแผ่นดินไหวหนักๆแบบนั้น
มันไม่ร่วงหมดขนาดนั้นนะช่วง10 ปีนี้แต่ก็มีหลายที่ที่สุด
อืมผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้เรื่องเศรษฐกิจบ้านเรามันจะดีไหม
ต้องบอกก่อนว่าเศรษฐกิจบ้านเรามันก็ต้องอิงเศรษฐกิจโลกปีหน้าเศรษฐกิจโลก
อืม โอ้โห
ล้มเลย
อืม
เพราะฉะนั้นประเทศไทยไม่ต้องพูดว่าเป็นยังไงคือเราไปรอให้เขามาลงทุนรอให้เขาทำนู่นทำนี่ถึงเวลาเราเกิดอะไรขึ้นนะต่างชาติอยู่ประเทศเขาค่าเงินมันแพงเขาก็ต้องหาที่ประเทศที่ค่าเงินถูกเขาก็จะย้ายมาบ้านเรา
อืม
เสร็จแล้วการย้ายเข้ามาแรงงานเจ้าของของใช้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นของของเขากลุ่มของเขาแต่คนของเราล่ะจะทำยังไงต่อที่ปลูกข้าวก็ไม่มีแล้ว ทำเป็นอสังหาหมดแล้วนะ
เป็นลูกโซ่หมดเลยเนาะ
ลูกโซ่หมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่คำว่าทนายว่าปีหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่มันกระทบรวนหมด
อืม
ใช่
น่าจะปีหนึ่งเต็มๆหรือว่ายาวๆไปเลย
ก็ รอดูว่าช่วงกลางปีจะเปลี่ยนหรือจะไม่เปลี่ยน
อุ้ย
เอ้ย อืม
เอาอีกแล้วเหรอ
ก็รอลุ้นอยู่ค่ะ
ความน่าจะเป็นกลางปีหน้า
อืม
ความน่าจะเป็นระหว่างเปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนเนี่ย
มีเกณฑ์เปลี่ยนสูงยกเว้นซะแต่ว่ากุมภางบที่ขอเนี่ยมาครบทั้งหมด
ถ้างบมาไม่หมด
งบมาไม่หมดก็อาจเปลี่ยน
ทีนี้พอเปลี่ยนเนี่ยทุกครั้งที่เปลี่ยนเนี่ยฮะมันก็จะมีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ใช่
มันจะมีไหม
รอบนี้น่าจะเหตุการณ์น้อยหน่อย
แต่เปลี่ยน
แต่มีเปลี่ยนใช่
แต่เหตุการณ์น้อยไม่ได้แบบหนักหนาสาหัส
ใช่ ไม่ได้หนักหนา
แล้วพอเปลี่ยนแล้วเอาคำถามผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นไหม
ก็คือเปลี่ยนอ่ะก็เหมือนพี่วันนี้พี่ไม่สบายอ่ะ
อืม
พี่หาพิธีกรมาแทนอ่ะนอกนั้นทุกคนอ่ะทีมงานเดิมอ่ะแล้วมันเปลี่ยนตรงไหนอ่ะ
อืม มันก็คือไม่เปลี่ยนนั่นแหละ มันก็ไม่เปลี่ยนหรอก แต่จะบอกไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้เพราะเขาก็เปลี่ยน
อ้าว หัวเปลี่ยนใช่อ่ะอืม
หัวเปลี่ยน
คือยังไงก็ได้อะขอให้แบบว่าเราคนไทยได้เห็นความเปลี่ยนแปลงได้เห็นความเจริญแล้วก็เศรษฐกิจดีขึ้นหนูขอแค่นั้นแหละ
มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ประเทศไทยเราหมอปลาย
มันจะ
ขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันนะ
ตามหลักประมาณปี68ปี69ค่ะ
โอ้โห
ใช่
ปีนี้66ย่าง67เราต้องรออีกปีนึงเลยเหรอฮะ66กับ67อันไหนดีกว่ากัน
เออ อันนี้เป็นคำถามที่ไม่อยากตอบเลยเพราะว่าปี66น่าจะดีกว่าปี67เพราะว่าท่านยมจะพูดตลอดเลยว่า66เนี่ยเผาหลอก67เนี่ยเผาจริง
บ้า
หนูอะคือหนูก็เริ่มกลัวแล้ว <laughs> แบบว่าเอ๊ะจะอยู่จะกินจะทำอะไรยังไง
แน่นอนแหละเหรียญมีสองด้าน
ใช่
มันก็จะมีคนที่แย่และคนที่ไม่แย่
กับคนที่ขึ้นเลยใช่
เอ้าคนที่ขึ้นเลยเป็นเพราะอะไร
อ้าวก็ทุกอย่างมันเอื้ออำนวยไง ใช่ป่ะ ทุกอย่างมันเอื้ออำนวยชัดเจนอยู่แล้วของมาเพื่อใครมันชัดๆอยู่แล้วพี่ <laughs> ก็คืออย่างที่หนูบอกทุกครั้งเลยก็คือตอนนี้เริ่มมีข่าวออกมาแล้วว่าเรื่องของการศึกษา
อืม อืม
ว่าหนูบอกว่าถ้ารัฐบาลไหนขึ้นมาในรอบเนี้ยการศึกษาสำคัญสุด
อืม
ภาษา
อืม
อาหารอากาศดินพวกนี้สำคัญมากๆกับแรงงานเพราะฉะนั้นถ้าเขาตอบโจทย์ตรงนี้ให้ประชาชนคนไทยได้ทุกอย่างเนี่ยที่ปายบอกว่าเผาจริงเนี่ยมันจะดีขึ้นแบบสุดโต่งเลยเพราะว่ามันตอบโจทย์ให้คนในประเทศได้และเราจับต้องได้ว่าทุกอย่างมันดีขึ้นค่ะ
ครับ อืม อืม อืมคำถามต่อไปก็คือแล้วเขาจะตอบโจทย์หรือไม่หมอปลาย
โจทย์ที่เขาเตรียมเอาไว้ตั้งแต่หาเสียง
ครับ อืม
ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ได้มากกว่าที่ต้องการแล้วก็ได้มากกว่าที่เขาคิดเอาไว้ซึ่งมันเอื้อประโยชน์กับคนหลายๆส่วน
อืม อืม
ตรงนั้นก็ถือว่าดีอย่างเช่นซอฟต์พาวเวอร์อะไรหลายๆอย่างก็คนรู้จักประเทศไทยเยอะขึ้นมันก็มีข้อดีเนาะ
อืม อืมหมอปลายครับในปี67เนี่ยฮะแน่นอนแหละเราเจอวิกฤตโควิดมาโอ้โหหลายปีเลยฮะ
ค่ะ
มันหมดหรือยังครับ
ตรงๆคือไม่หมดค่ะ
เอาไม่หมดแต่เรามีทางรักษา
ใช่ มีทางรักษาแต่ว่าเราจะไม่รู้ว่ามันคือโรคอะไรตรวจอาจจะไม่เจอโควิดแต่ว่าอาจจะเป็นโรคปอดชื้น หรือไอเรื้อรัง
อืม
อะไรแบบนี้มากกว่า
มันคือภาวะที่เป็น
กลายพันธุ์มันจะเป็นโรคเก่าโรคดึกดำบรรพ์เนี่ยกลับมา
ครับ
ใช่อย่างเช่นวัณโรคกาฬโรคที่มันเกี่ยวกับสัตว์ปีกหนูอหิวามันจะมาผสมกันแล้วก็เหมือนโควิดถามว่าหนักไหมเป็นยาวกว่าตอนเป็นโควิดตอนนู้นแต่เป็นโควิดตอนนู้นเนี่ยคนเสียชีวิตเยอะแต่รอบเนี้ย ไม่รู้ว่าเสียเพราะอะไรแต่เป็นยาว
หาสาเหตุไม่เจอ
ใช่ป่วยที่ป่วย2อาทิตย์3อาทิตย์
ถึงขั้นต้องปิดประเทศไหมฮะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องก็ใช้ชีวิตดำเนินต่อไปแต่ทีนี้โอเคแหละถ้าโรคมันมาแล้วอย่างที่หมอปลายบอกก็คือมันหาสาเหตุไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมันมีวิธีทางรักษาไหม
สำหรับตัวปายนะปายจะให้คนใกล้ตัวปายทุกคนฉีดพวกวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วก็ ดูแลภูมิคุ้มกันของตัวเองเชื้อ HIV กับพวกเริมพวกอะไรพวกนี้ค่ะมันจะผสมและทำให้เป็นโรคตัวนี้ง่ายขึ้น
อุ๊ย
ช้อนกลางของร้อนต้องคุมให้ดีแล้วก็สัตว์ปีกก็จะทานให้น้อยลง
อืม อืม อืม
แล้วต้องร้อนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็คือฆ่าเชื้อโรคให้หมด
แล้วอาชีพล่ะครับอาชีพในปี67ที่โอ้ยอาชีพนี้บูมแน่นอน
ขอแนะนำให้สำหรับคนที่กำลังคิดว่าอยากจะทำอะไรเพราะว่าคนตกงานเยอะ
ครับ
อยากให้ทำเกี่ยวกับการเกษตร
อืม
ของกินเป็นหลัก
อืม อืม
เพราะว่าต่อไปของกินแพงมากแล้วก็ผักก็หายาก
มีคนเขาเคยบอกว่าแต่ละปีแต่ละปีก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาดูแลประจำปีนั้นที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นไม่รู้เมื่อแบบว่าที่ผ่านมาอาจจะเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
แล้วปี67ล่ะครับ
คนเขาบอกว่าราหูเข้าใช่ไหมคะก็ต้องไหว้ราหูแต่จริงๆของปายแล้วเนี่ยราหูปายจะให้ท่านยมมาแก้ท่านยมกับท้าวเวสสุวรรณ
อืม อืม อืม
แล้วก็องค์หลักก็คือพระศิวะกับพระพรหมจะมาแก้ในเรื่องของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือพระศิวะเนี่ย
อืม
ท่านบอกว่าเป็นคนที่ทำลายล้างสิ่งไม่ดีมีดวงตาที่เปิดปุ๊บแล้วก็กลายเป็นไฟบรรลัยกันเราไหว้ท่านเพื่อท่านเอาไฟมาเผาสิ่งไม่ดีออกไป
อืม อืม
แล้วก็พระพรหมก็คือในเรื่องของการติดต่อต่างประเทศแล้วก็ดึงสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตมากขึ้นมันก็แนะนำสององค์นี้เป็นหลักแล้วก็ท่านยม
ครับ อืม
ใช่
อืมจริงๆนะผมว่าองค์พ่อศิวะเนี่ย
ค่ะ
มีหลายที่ที่เราจะไปสามารถไหว้ได้หรือกราบสักการะบูชาได้แต่ทีนี้องค์พญายมล่ะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ องค์ท่านยมหายากเหมือนกัน
ต้องไปไหว้ที่ไหนอ่ะ
<laughs> ปกติไปไหว้ที่บ้านแต่จริงๆท่านยมเนี่ยท่านจะบอกเสมอเลยว่าท่านอยู่กับเราทุกที่เพราะฉะนั้นแค่จุดธูป2ดอกแล้วก็สวดคาถาปโตเมตังถ้าสมมติเริ่มสวดแรกๆก็แค่9จบนะคะแล้วก็บอกว่าท่านยมขาหนูชื่อนามสกุลนี้ขอให้ท่านคุ้มครองลูกในเรื่องอะไรก็ว่ากันไปไปต่างที่ต่างถิ่นนอนในโรงแรมที่มีผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน
อืม ครับ อืม ครับจุดธูปสองดอกนะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็บอกท่าน
ค่ะ
นะฮะก็นึกเรามีอะไรติดขัดก็บอกท่านไปเลยจากใจไปเลย
เพราะท่านรู้ทุกอย่างท่านอยู่กับเราอยู่แล้ว24ชั่วโมงท่านรู้ทุกการกระทำของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมีองค์ไม่มีองค์ไม่จำเป็นเลย
ในปีหน้าปี67ครับประเทศไทยเราแย่เลยเดือนไหนมีสามารถบอกได้ไหมครับ
ไปขอรอดูช่วงเดือน กุมภามีนาเมษาว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
อืม
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็คือช่วงที่หนักที่สุดแล้วแต่ถ้าไม่มีเนี่ยมันจะกลายเป็นช่วงประมาณเดือนกรกฎา
อืม
มิถุนา2 เดือนช่วงเดือนที่ดีจะเป็นช่วงมกรากุมภาแล้วก็ต้นมีนาแล้วก็ตุลานักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแล้วก็ได้อาชีพจากต่างชาติเยอะการคนที่ขายอสังหาให้ต่างชาติก็ดีแล้วก็จริงๆข่าวดีของประเทศไทยจริงๆเรามีทรัพยากรที่ดี
อืม อืม
เราส่งออก
อืม
กลับมาเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในเรื่องของข้าวเรื่องของ
อืม
อาหารพืชผักได้อันนี้จะเป็นของขวัญที่ดีสำหรับประเทศเลย
คนที่ขายอสังหาให้กับต่างประเทศ
ค่ะ
แน่นอนแหละคนขายก็ดีอยู่แล้ว
ใช่
ประเทศไทยเราจะดีตามคนที่ขายไหมฮะ
เอาตรงๆว่าไม่ค่อย
ก็เขาเป็นเจ้าของเขาต้องได้เงินอยู่แล้วถูกไหม แล้วถามว่าชาวบ้านชาวนาเขาจะมีเงินไป <laughs> ทำอสังหาหรือเปล่าล่ะเออเนอะ
ไม่มี <laughs> ใช่นอกจากขายที่ให้เขามาปลูกไปแต่เขาก็เลือกที่ที่มันอยู่ในเมืองอยู่แล้ว
อืม เรื่องการเกษตรก็เข้าใจเนอะบ้านเราการเกษตรนี่ถือว่าเป็นหลักเลยนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ว่าทำไมเกษตรกรเรายังคงต้องเหนื่อย
ใช่
ยังคงต้องแบบต้องไปมีหนี้ต้องยืมโอ้โหต้องตามใช้หนี้ใช้สินอยู่ตลอด
ใช่ อืม ทำไมต้องเป็นข้าวยังต้องไปเอาของประเทศอื่นมาขายทั้งๆที่เราก็ปลูกของเราเองได้ดีด้วย
อืม อืมใกล้ถึงปีใหม่แล้วครับช่วงนี้ควรจะระวังอะไรไหมครับหมอปลาย
อืม ใกล้ถึงปีใหม่เอาจนถึงประมาณคาบไปปลายเดือนมกราแล้วกันนะคะสำหรับคนที่เดินทางขึ้นเขา โดยเฉพาะรถทัวร์นะคะไม่รู้ว่าเขาห้าม2ชั้นหรือยังแต่ว่าเป็นเหมือนลักษณะเหมือนทัวร์บุญ
อือฮึ
ไม่ใช่รถแอร์ระวัง ให้ดีเพราะฉะนั้นใครที่ขึ้นสวดมนต์แล้วก็ช่วยคนขับดูทางมีมือที่สองคอยขับอย่าขับมือเดียว
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็คือช่วงนี้จะมีเรื่องของการเดินทางค่อนข้างเยอะที่มีคนมีปัญหา
อืม
ชนนู่นชนนี่หรือว่าหักหลบอะไรโดยที่ก็ไม่รู้สาเหตุแต่ว่าคำว่าชนประสานงาไม่ได้เยอะเหมือนปีก่อนๆใช่
อืม อืม นั่นแสดงว่าอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ก็ลดลง
มันจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆเป็นกลุ่มใหญ่ๆสมมติอย่างที่ปายบอกเมื่อกี้ก็ไม่ต่ำกว่าคนในนั้นก็ไม่ต่ำกว่า5คนแหละ10คนเรื่องพวกนี้จะมีเยอะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องเกี่ยวกับ
อู้ใหญ่เลยเหรอฮะ
อยากให้ระวังคนที่ ติดยา
ทำไมอ่ะ
หรือซึมเศร้าปีนี้จะเห็นเรื่องของการเสียชีวิตจากกลุ่มคนที่เล่นยาเยอะ
เออ ใครที่เข้าข่ายแบบนี้เนาะ
ค่ะระวัง
ก็ควรที่จะต้องระวังเนื้อระวังตัวเนาะ
ค่ะอืม
นะหมอปลายมีอะไรอยากจะเตือนไหมฮะ
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้หมอปลายอาจจะสื่อกับท่านยมอยู่หรือว่าอยากจะเตือนอะไรคนที่ดูอยู่อะไรเงี้ย
อืม เออ ค่ะ ก็อยากจะเตือนเหมือนทุกที่อะค่ะก็คืออย่าออกจากงาน
อืม
ใครมีงานก็เกาะงานให้ดีที่สุดแล้วก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจให้เป็นธุรกิจเสริมต้องมีทั้งหลักและเสริม
อืม อืม อืม
อย่าคิดว่าถึงเวลาจะมีคนเอาเงินมาให้จะเน้นโชคลาภมันไม่ได้เป็นเหมือนแต่ก่อนแหละ
อืม
ใช่ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ดีที่สุด
หมอปลายครับด้วยความที่โอเคหลายคนอยากรู้แน่นอนเลย
ค่ะ
อยากรู้เดือนที่ปังและเดือนที่พัง
อืม ค่ะเอาเดือนที่ปังก่อนก็คือเดือนกุมภาค่ะ
กุมภา
คนที่เกิดมิถุนา
มิถุนา
ตุลา
ตุลา
แอบแถมให้ธันวาอีก1 เดือน
ซึ่งไม่มีผมอยู่ในนั้นเลย ไม่มีผมอยู่ในนั้นเลยอันนี้คือเดือนที่ปังนะ
ใช่
ส่วนเดือนที่พังละฮะ
เออ
3 เดือนนะ
อย่าพูดคำว่าพังเดี๋ยวหนูโดนอีก <laughs>
ส่วนเดือนที่เอา
กำลัง อ่ะต้องระวังเยอะหน่อย
ต้องระวัง
เออระวังเยอะหน่อยก็คือกรกฎา
ครับ
กันยาพฤศจิการะวังในเรื่องของการลงทุนใช่ค่ะ
กันยา
อืม
ต้องระวังของการลงทุนนะเดือนพฤศจิกาเอ้ยวุฒิกับเดือนเลยนะ
ค่ะ
มกรา
มกรา
โอเคงั้นผมไม่ลงทุน
เออ
ผมให้อู๋ลงทุน ผมจบเลยนะฮะเอา 3 เดือนนี้แล้วกันเนาะผมว่าทุกเดือนแหละก็ควรจะใช้ชีวิตให้มีสติแล้วก็ต้องระวังกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหลายคนอยากมาดูดวงหมอปลาย
นะ ค่ะ ต้อง ค่ะ
อยากมาถามว่าชีวิตของตัวเองเป็นอย่างไรบ้างหลายคนแน่นอนแหละฮะว่ามันมีเรื่องผิดหวังเข้ามาในครอบครัวมันมีเรื่องเงินเข้ามามันมีเรื่อง
อืม ค่ะ อืม
สามีเข้ามามีเรื่องลูกเข้ามาบางคนถึงขั้นขนาดแบบคิดสั้น
ค่ะ อืม
จะฆ่าตัวตาย
ค่ะ ค่ะ
อยากให้หมอปลายฝากหน่อยครับสำหรับคนที่เป็นแบบเนี้ยควรจะตั้งสติหรือว่าอะไรยังไง
อืม คือ การเสียชีวิตมันไม่ใช่ทางออกของทุกอย่าง
ครับ
ใช่ป่ะคะเราอาจจะฆ่าตัวตายคนเดียวแต่คนเบื้องหลังเราต้องรอรับทุกอย่างบางคนอาจจะคิดว่าก็ตายไปหมดทั้งครอบครัวแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ตายหรอกค่ะคุณก็ยังต้องเห็นชีวิตแบบนั้นนะอยู่เรื่อยๆตลอดไป
อืม
ใช่ไม่รู้ว่าจะได้ผุดได้เกิดเมื่อไหร่สู้ดีกว่า
อืม
คุยกันตรงๆเปิดอกคุยกันเลยว่าตอนนี้เรามีหนี้สินเราไม่สามารถทำอะไรได้ขอระยะเวลาขอความเห็นใจ
อืม อืม อืม
แล้วขยันทำมาหากินไว้คิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
อืม อืมอย่าไปฆ่าตัวตายนะอย่างหมอปลายบอกคือมันไม่ได้จบนะ
ใช่ไม่คุ้มเลย ใช่ไม่จบค่ะ
ถ้าเราเชื่อในเรื่องของนรกแล้วก็สวรรค์
ค่ะ ใช่
ถูกไหมฮะ
กรรมมันซ้ำไปซ้ำมา
ผมสงสัยเรื่องนี้อยู่เรื่องหนึ่งหมอปลายอยากถามเพื่อความกระจ่างของตัวเองเพื่อความรู้ของตัวเองด้วยแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
แน่นอนเราจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยน่าจะเป็นจากกรรมเก่าที่เราเคยทำมาซึ่งแน่นอนแหละกรรมเก่าในอดีตชาติถ้าเราเชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดเราไม่รู้หรอกครับว่าในอดีตชาติเราเกิดเป็นอะไรและเราเคยทำกรรมอะไรไว้เราเคยไปยืมเงินคนนี้ไหมเราเคยไปฆ่าคนนี้ไหมเราไม่รู้หรอกฮะแต่กรรมนั้นน่ะที่เราได้ยินก็คือตามมาถึงชาติภพปัจจุบันเนี้ย
อ่า อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ไม่รู้อาจจะลดลาต่อกันไปหรือว่าให้จากหนักกลายเป็นเบาอะไรเงี้ยฮะ
อ่า อืมคืออ่ะเอาสมมติเราเคยไปฆ่าเขากลับมาชาตินี้เนี่ยมันก็ต้องมีเหตุให้ทะเลาะกันเขาถึงมาฆ่าเราถูกต้องป่ะคะไม่ใช่อยู่ดีๆเจอหน้ากันฆ่ากันเลยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม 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 อืม
การเกิดมาเนี่ยในชีวิตของเราเนี่ยเรามีจิตที่จะวิเคราะห์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ว่าคนนี้มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายเราในอนาคต
อืม
หรือเราจะถูกเขาโกงในอนาคตเราก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมซะ ให้แค่นี้หรือช่วยแค่นี้หรือไม่ให้เลยตรงนี้มันก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้
อืม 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 อืม
ไม่ใช่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องเข้าไปเจอตรงนั้นตลอดเวลา
ต้องมีสติ
ถูกต้องค่ะสติแล้วก็
ถูกต้องไหม
เลือกให้เป็น
นะวันนี้ขอบคุณหมอปลายมากนะครับ
ยินดีค่ะ
แล้วก็หมอปลายฝากเพจฝากผลงานหน่อยครับว่าสามารถติดตามได้ทางไหนอะไรยังไงครับ
ค่ะก็สามารถติดตามไปได้นะคะในแฟนเพจค่ะหมอปลายพรายกระซิบนะคะดูที่จำนวนคนติดตามนะคะถ้าไหนเยอะก็คือของจริง
อืม
อันไหนน้อยก็คือของปลอมนะคะหรือว่าเข้าไปที่
อืม
LINE นะคะ LINE แอดค่ะ @ ค่ะ PLAI 888ค่ะหรือว่า @PLAI 999ค่ะ
นะวันนี้กล่าวขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ดีใจจริงๆนะรู้สึกดีใจจริงๆแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
นะที่หมอปลายสละเวลามาแล้วก็ได้ความรู้ไปเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นะฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่วันนี้ผมนัทผีแล้วก็หมอปลายพรายกระซิบหรือว่าหมอปลายพญายม
ค่ะ
ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ